สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถเมล์ปรับอากาศสาย สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งนั่งจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ จะไปลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ จากสถานีรถไฟหัวลำโพงไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะมีรถเมล์สายนี้สายเดียวนะครับ สาย สี่สิบเก้า นะครับ ที่วิ่งไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถ้าเราไม่นั่งรถเมล์ปรับอากาศสายนี้ อาจจะต้องไปขึ้นรถแท็กซี่นะครับ หรือไม่ก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ เอ็ม อาร์ ที นี่ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีถึงนะครับ จากสถานีรถไฟหัวลำโพงไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ส่วนค่าโดยสารของรถเมล์ปรับอากาศสาย สี่สิบเก้า นี้ ผมขึ้นจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ราคา สิบเก้า บาทนะครับ ค่าโดยสาร ถ้าเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ก็ค่าโดยสาร สี่สิบสาม บาทนะครับ ถ้านั่งรถแท็กซี่ก็เหมา สองร้อย บาทนะครับ นี่ครับ เป็นป้ายนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ผมขึ้นรถเมล์สาย สี่สิบเก้า คันนี้ที่เวลา หกโมงครึ่งนะครับ ที่หน้าสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กี่ทุ่มนะครับ ก็รถก็เดินสะดวกนะครับ ไม่ติดมากนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศกรุงเทพมหานครนะครับ ยามค่ำนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ ฝั่งด้านขวานี้ก็น่าจะเป็นพระราชวังนะครับ มีทหารมหาดเล็กยืนเฝ้าหน้าประตูอยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพระราชวังสวนดุสิตนะครับ อันนี้ก็เป็นการนั่งรถเมล์สาย สี่สิบเก้า ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามาใน สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ ถึง ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มห้าสิบนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ จากสถานีรถไฟหัวลำโพงมา สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โทษครับ เอ่อถ้าเกิดช่วงหกโมงเช้าครับ จากบางซื่อมาหัวลำโพงเนี่ยครับ อย่างช้าสุดประมาณกี่โมงถึงนะครับ สมมติว่าจาก จากบางซื่อผมหกโมงเช้าครับ
ประมาณ โอ้ตอนนี้โรงเรียนเปิดด้วยนะ
ครับเอาอย่างช้าสุดเลยครับ
สองชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ถ้าเร็วก็ประมาณชั่วโมงกว่านะ
ครับ
เพราะโรงเรียนมันเปิดด้วย ถ้ารีบมันมีรถไฟฟ้าไปถึงเลยนะ
ครับ
เนี่ยขึ้นอย่าง เนี้ย
M เอ็ม อาร์ ที
ใช่ในนี้เลย
ครับ
แต่เมื่อกี้ถ้าถ้านั่งที่หัวลำโพงก็มาถึงนี่เลย
ครับ
เนี่ยมันมีขึ้นอยู่ตรงมันมันมาถึงสถานีเลยนะเขาทำอ่ะ
ครับ
เขาทำดีมากเลย